สวัสดีค่ะ Viewsida นะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีค่ะ 3 ค่ำเดือน 3 นะคะ เป็นประเพณีของโบราณโบราณเขาค่ะ ผู้คนแก่เขาพาทำนะคะ 3 ค่ำเดือน 3 เอาฝุ่นลงนาค่ะ เอาขี้วัวลงนานะคะ ให้ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ ข้าวงอกเงยเต็มนา เต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ ต้องทำตามเขาค่ะ เขาพาทำมาแต่โบราณแล้วก็ทำตามเขาค่ะ Viewsida นะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ วันนี้ขี้วัวลงนาค่ะ เป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ